สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาแก้วดีพี่น้อง เจอกันคือเก่าอยู่สวนเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีวันหยุดค่ะ เก็บของส่งตลาดทุกวันพี่น้อง มื้อนี้มาตัดผักสะแงงนาได้มื้อนี้ ผักขะแยงนาหอมหอม ผักขะแยงนาขาดตลาดจ้า ตลาดรองรับดีดีพี่น้องเอ้ย ปลูกผักขะแยงนา ยายเอาไปซุมื้อ ยายว่ามื้อนี้ตัดหลายๆ มันหมด เอาไปซุมื้อขาย ได้ขายซุมื้อพี่น้อง ปลูกผักขะแยงนา มาตัดผักสะแงงกับน้าแปงนะจ๊ะ น้าแปงสิพาตัดผักขะแยงนา สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาเด้อพี่น้อง สวัสดี FC มนิสาแก้วดี มาตัดผักสะแงงนากับน้าแปงพี่น้อง ผักขะแยงนา แฮ่งตัดแฮ่งแตกพี่น้องเอ้ย เบิ่งพู้น นี่มันกำลังสิแตก กำละ 5 บาท ตัดแล้วก็แตก ตัดแล้วก็แตก พี่น้องบ่ต้องปลูกหลาย ตัดแตกนี่ 5 บาทพี่น้อง ตัดผักขะแยงนากันจ้า ผักขะแยงนาปลูกบ่พอไหลพี่น้อง ขายหมดปี เอาไปซุมื้อหมดซุมื้อ 5 บาท 5 บาทจ้า 5 บาทพี่น้อง เบิ่งผู้ งามงามพี่น้องเอ้ย อย่างสวยงามเลยค่ะ มีแต่ลำใหญ่ๆ งามๆ ลำใหญ่ๆ สวยๆ เก็บผักสะแงงนากับน้าแปงพี่น้อง ผักสะแงงนาจ้า อึ๊บ ตัดเอาเลยพี่น้อง ตัดให้มันแตก ตัดไปเลย มันยาวนำบ่ทันพี่น้อง ตลาดขาดตลาด น้อยๆ อันนี้ระเบ้อมันยังพอยาวแน่ อันนี้มันพอยาวแน่ อันยายบ่ค่อยได้อันไปตลาด ยายไปอบรม มันก็เลยยาวพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าอันยายอยู่ซุมื้อหั้น ยายไปตลาดซุมื้อหั้น มันบ่ยาวทัน อันนี้ยายอันบ่ค่อยได้ตัดเนาะ ยายบ่ได้ค่อยได้ไปตลาด มันก็เลยยาว คลิปแรกๆ ที่น้าแป้งลงไปหั้นพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ยาวปานนี้ สั้นๆ ยายก็ตัดไป มันไม่พอตลาด ส่งตลาดบ่ทัน สวยๆ เลย งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย มีเท่าไหร่ตลาดเอาหมดพี่น้อง เหงื่อไหลไทยย้อยหอนแท้ๆหมวกก็บ่ได้ใส่ หมวกก็ไม่ได้เอามา หาเลือกเอาพี่น้อง หาเลือกเอาจ้า เบิ่งผู้ งามหรอวะผักสะแงงนาพี่น้อง แปลงนี้กับแปลงข้างๆ แปลงนี้ก็งามยาวละ มันยาวนำยายบ่ได้ไปตลาดพี่น้องยายบ่มีเวลาไปตลาด มันก็เลยยาว ถ้ายายเอาไปซุมื้อเอาไปดุหัน บ่มีฮอดมักอัน บ่มีผักสะแงงนาขาย อันนี้หัน ตัดเอาตัดเอา ยอดงามๆเลย ยอดงามๆทีเดียวเลย ยอดสวยๆเลยค่ะ เลือกเอาก็ได้เนาะพี่น้อง เลือกเอายอดใหญ่ๆมันก็ได้ แต่มันสิบ่ป่งพร้อมกันเด้ ถ้าบ่ตัด ตัวนี้ป่งตัวนี้ผัดสั้นตัวนี้ผัดยาว ถ้าเราเลือกตัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆ สวยค่ะ ปลูกผักสะแงงนาพี่น้องมึง ลำบักใหญ่บักใหญ่แตกเห็นบ่แตกดีแตกดี นี่แตก กำลังแตก ข้างๆมันก็ยาวล่ะ งาม โอ้ยลมเสเดฝนคือบ่ตกเนาะ พูดนะแปลงตัดได้หลายแล้วพี่น้อง ยายว่าตัดหลายๆโลดมันหมดแล้วอยู่ตลาดอยู่แผงยายหมดละ ยายบ่ได้เอาไปส่งเลยพี่น้องยายเอาไปนางขาย นางขายยังบ่พอขาย สวยงามทีเดียวเลย น้าแป้งก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ่ได้ไปไส วนเวียนวนเวียนอยู่ในสวนนี่แหละ วนเวียนวนเวียนอยู่ในสวนนี่แหละจ้า เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆ ให้ดูเรื่อยๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ